คอนเทนต์เพื่อชาติ จากนางละออ เด็กเขมรผู้แบกภารกิจจนเต็มบ่า ชีวิตนี้พลีเพื่อวัฒนธรรมเขมรเท่านั้น พลีกายเพื่อรำท่ามกลางน้ำแข็ง แต่รำแป๊บเดียวถึงกลับต้องรีบเอาผ้ามาคลุม เพราะทนความหนาวไม่ไหว ทั้งหมดนี้เรามาติดตามรายละเอียดไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับเขมรก็ได้มีการลงทุนบินไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพื่อที่จะไปรำเชิญชวนชาวต่างชาติไปเที่ยวที่เขมร แต่รำได้แป๊บเดียวนะครับ ก็ทนความหนาวไม่ไหว เพราะว่าความหนาวมันติดลบจริงๆนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ เรื่องราวนี้นะครับก็ได้ถูกแชร์และเผยแพร่จากชาวไทยของเรานั่นเอง โดยมีสมาชิกจากกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับ ได้นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ แล้วก็ได้เขียนแคปชั่นนะครับว่า คอนเทนต์เพื่อชาติจากนางละออ เด็กเขมรผู้แบกภารกิจจนเต็มบ่า ชีวิตนี้พลีเพื่อวัฒนธรรมเขมรเท่านั้น คลิปจากแม่ค้าออนไลน์ที่สปอนให้นางละออ บินไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อถ่ายทำระบำอัปสรา การร่ายรำเขมรท่ามกลางอากาศติดลบ ซาบซึ้งไปกับซีนดราม่าของเด็กสาวที่หนาวจนแทบร้องไห้ ทีมงานต้องวิ่งมาช่วยห่อตัว ยอมใจในความทรมานกายเพื่อชาติของตัวเอง กับอีกหนึ่งซีนใหญ่คล้องผ้าพันคอเขมร บวกกับถือธงเขมร ท่ามกลางหิมะขาวโพลน โถแม่คุณ ทุ่มทุนขึ้นเขาหิมะ เพื่อไปเชิญชวนชาวต่างชาติมาดูระบำอัปสราที่ประเทศเขมร ขณะนี้ปีหน้ายอดนักท่องเที่ยวบินตรงไปที่เขมรคงพุ่งถล่มทลายเลยแหละนะ และมีอีกโพสต์นะครับที่เขาก็ได้มาโพสต์นะครับ เป็นโพสต์จากเจ้าของเดียวกันนะครับ โดยบอกว่า คลิปการรำในทำนองเพลงสีนวลของไทย โดยนางละออณยอดเขาหิมะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทำไปเพื่อ ภูมิใจที่ได้แสดงความรักชาติกว่าใคร ยอมอดทนยืนรำเหน็บหนาว ท่ามกลางอากาศติดลบ ตำแหน่งศิลปินแห่งชาติต้องเข้าแล้วแหละ เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของชาวเขมรนะครับ สาวชาวเขมรที่ได้มีการลงทุนไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพื่อที่จะไปรำอัปสราเพียงไม่กี่วินาที จนต้องทนความเหน็บหนาวไม่ไหวนะครับ มันก็ได้มีชาวไทยของเรานะครับ ที่หูเร็วตาเร็วได้นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ แล้วก็บอกต่อสื่อโลกโซเชียลนะครับ ให้กับชาวไทยของเราได้รับรู้ว่าชาวเขมรคนนี้เขาได้รักวัฒนธรรมของพวกเขาแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการพูดแซะนะครับ ซึ่งชาวเขมรคนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็น หญิงกำมะลอของชาวเขมรนะครับ ซึ่งเขาได้ให้ฉายาว่าองค์หญิงกำมะลอของพวกเขานั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้นะครับ มันก็ได้มีคอมเมนต์ของชาวไทยนะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ไปต่างๆนานา เดี๋ยวใน อี พี นี้นะครับผมได้รวบรวมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวจะอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันตอนนี้เลยครับ ไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ชาวไทยของเราก็ได้บอกว่า ทรมานจุง หนูทำเพื่อชาติเลยนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่าสรุปสวิตเซอร์แลนด์นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น วัฒนธรรมไทยคนเห็นมากขึ้น คนเขมรเสียตังค์ฟรี เหนื่อยฟรี มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ขนาดเขมรยังไม่เที่ยวในเขมรเลย จะไปเชิญชวนชาวต่างชาติไปเที่ยว อันนี้มันตลกจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ชาวสวิตเซอร์แลนด์ลงเครื่องที่ไทย อยู่เที่ยวสักเดือน เดี๋ยวก่อนกลับค่อยแวะไปเที่ยวเขมรสักครึ่งวัน มุมมองต่อมานะครับบอกว่าลงทุนไปถึงสวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งคงมาถาม มาทำไม มาโชว์ธงเขมร ฝรั่งงงเขมรอยู่ตรงไหนของโลก มุมมองถัดมานะครับบอกว่าคำว่าเขมรแค่ได้ยินแว่วๆ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ผมก็คันแล้ว ถัดมาครับบอกว่า สามวันเขาก็ลืมไปแล้ว ต่อมานะครับบอกว่า อันนี้มันเทศกาลน้ำแข็งที่ฮาร์บิน ไม่ใช่หรอ สวิตเซอร์แลนด์ไกลไปไหมเขมร เข้าได้หรอ มุมมองต่อมาครับบอกว่าทำเพื่ออะไร ยังไงก็ไม่มีใครรู้จักประเทศเขมรหลังเขา มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อยู่เขมรดีๆ ไม่น่าเอาอะไรมาทรมานเลย ถัดมานะครับบอกว่า ทำไมไม่ไปหน้าอื่นที่ไม่ใช่หน้าหนาวนะ ทั้งปลอมทั้งเวอร์จริงๆ มุมมองต่อมาครับบอกว่า คือคอนเทนต์คือเลียนแบบป้าปุ้ยสุดๆ แต่ที่ต่างกันคือป้าปุ้ย มีองค์กรมีตัวแทนของในแต่ละประเทศว่าจ้างให้ไปทำการแสดงส่วนของประเทศนี้ คนเขมรเป็นคนมาจากประเทศเองทั้งนั้นที่สนับสนุนให้ไปโชว์ความเสลอต่อสายตาชาวโลก มุมมองถัดมาครับบอกว่า บางว่านางต้องเอาวัฒนธรรมขอทานของเขมรไปเผยแพร่แน่ๆเลย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าพวกมีปมด้อยทำได้แค่อวดธงในประเทศของคนอื่น มุมมองต่อมานะครับบอกว่าแล้วจะทำไปเพื่ออะไรว่างๆก็ไปขอเงินอีก ไปโบกธงที่ดวงอาทิตย์ก็ได้ มุมมองถัดมาครับบอกว่าเขมรชอบโปรโมทประเทศแบบอะไรแบบนี้ คิดว่าต่างชาติจะสนใจหรือ คิดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาประเทศมากอย่างนั้นหรือ หิวแสงจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่าพวกเขาไม่รู้หรอว่าการชูธงในประเทศอื่น มันคือการละเมิดอธิปไตย เหมือนบอกโลกว่าเขมรยึดครองประเทศนั้นได้ จัดเป็นชนวนสงครามได้เลยนะแบบนี้ มุมมองถัดมานะครับบอกว่าเหมือนจะแค่ที่ฮาร์บินประเทศจีนนะไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ มุมมองถัดมาครับบอกว่าเหมือนเขาแกะสลักน้ำแข็งเป็นรูปปราสาทหินเขาเลยรีบไปแสดงความเป็นเจ้าของกลัวเพื่อนบ้านจะไปชิงธงก่อนมุมมองต่อมานะครับบอกว่าเปลี่ยน location ไปที่ตวนสเลงหรือไปที่ทุ่งสังหารบ้างก็ดีนะเพื่อผีบรรพบุรุษฉลาดฉลาดที่ตุยไปแล้วในอดีตจะเข้าประทับทรงบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นจริงบ้างไม่ใช่มองมาที่ไทยแล้วมโนเอาเองแล้วมาเคลมไปหน้าด้านๆแบบนี้ มุมมองถัดมานะครับบอกว่าไปรำกลางหิมะหลายครั้งเปลี่ยนไปทะเลทรายหรือรำกลางสนามรบบ้างดิมุมมองต่อมานะครับบอกว่าขอถามจริงๆว่าทำไปเพื่ออะไร มุมมองถัดมานะครับบอกว่าถ้ารำนี่คือรำอัปสรารำโขนรำเพลงกะมีนี่คือท่าเดียวกันหมดเลยเนาะ ถัดมานะครับบอกว่า ฮาบินประเทศจีนมันไม่มีปัญญาไปสวิตเซอร์แลนด์หรอกฝรั่งขำจะตายอยู่แล้ว มุมมองถัดมานะครับบอกว่าไม่มีธงชาวโลกก็มองเป็นไทยพูดขอมอยู่ดี มุมมองถัดมาครับบอกว่าเมื่อไหร่จะไปรำที่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกอยากจะสมน้ำหน้าจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่ารำไม่สวยรำอะไรแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าประสาทจริงๆเชิญรับยาที่ช่องสาม คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าเขมรชอบโปรโมทประเทศแบบนี้ก็คิดว่าต่างชาติพวกเขาจะสนใจจริงๆหรอ คิดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาประเทศมากอย่างนั้นหรอไม่ดูประเทศตัวเองจริงๆมุมมองถัดมานะครับบอกว่ารำกี่ครั้งก็ท่าเดิมไม่ว่าเพลงอะไรก็ท่ารำท่าเดิมตั้งแต่ครูคนไทยสอนให้ก็ไม่เคยคิดที่จะรำใหม่ๆขึ้นมาเองได้ ถึงว่าเขมรอยู่แค่ไหนก็แค่นั้นไม่คิดพัฒนาอะไรใหม่ๆมุมมองถัดมานะครับบอกว่าถ้าเป็นคนไทยทำจะดูดีสวยงามขึ้นมาทันที มุมมองต่อมาครับบอกว่าดีไม่ช็อกเพราะอากาศเย็นจัดอันตรายมากนะถ้าไม่เคยเจออากาศแบบนี้อาจจะได้เป็นข่าวดังสมใจจริงๆมุมมองสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าทำไปเพื่ออะไรนะ เนี่ยนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่มาจากชาวเน็ตไทยของเรานะครับที่พวกเขาได้มีความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่ ชาวเขมรนะครับได้ไปลำอัปสราที่ภูเขาน้ำแข็งนะครับโดยเขาให้ข้อมูลบอกว่าที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ชาวเน็ตไทยของเราก็บอกว่าที่ประเทศจีนเพราะว่าเขมรไม่มีปัญญาไปถึงสวิตเซอร์แลนด์หรอกถ้าไปรำที่ภูเขาน้ำแข็งเชิญชวนชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวที่ประเทศเขมรก็ไม่มีฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติคนไหนที่จะสนใจหรอก โดยเฉพาะในประเทศต่างชาติในฝั่งยุโรปนะครับแม้กระทั่งคนเขมรเองก็ยังไม่ไปเที่ยวประเทศเขมรเลย ทำไมถึงจะไปเชิญชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศตัวเองมันน่าขำจริงๆนะครับเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันก็ ถูกแชร์ไปที่โลกโซเชียลนะครับ ไปต่างๆ นานา ก็ได้มีชาวเน็ตไทยของเรามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้หลายคนนะครับ สำหรับเรื่องราวใน อี พี นี้ผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ